กาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎร โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็กและผู้ยากไร้ ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น โอกาสนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่หอประชุมหมู่บ้านที่ไร่ป้า หมู่ที่ 5 ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 250 ผืน ไปมอบให้แก่ราษฎรที่บ้านไร่ป้า ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อช่วยบรรเทาความหนาวและเป็นกำลังใจ โดยนายกองเอกพงศธร ศิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวต้อนรับและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมด้วยนายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และราษฎรเข้ารับผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ในโอกาสนี้ องคมนตรีเชิญพระราชกระแสห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ เจ้าหน้าที่ และราษฎรที่ได้รับผลกระทบได้รับทราบ ซึ่งราษฎรต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้น พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี ได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ณ บ้านทิไลป้า โดยโครงการนี้เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เพื่อให้นำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาโรงเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศ และมุ่งเน้นให้โรงเรียนมีบทบาทในการสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียน 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองที่ดี นอกจากนี้ องคมนตรียังได้ให้ความสำคัญกับการสร้างครูที่มีคุณภาพ แม้ว่าต่อไปครูเหล่านี้จะย้ายกลับภูมิลำเนา หรือไปสอนในพื้นที่ต่างๆ ก็หวังให้ครูทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ ใช้ทักษะการสอนและประสบการณ์ในการอยู่ในพื้นที่ยากลำบาก ไปพัฒนาเด็กที่มีความแตกต่างหลากหลายให้มีประสิทธิภาพที่สุด บ้านทิไลป้า ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ติดชายแดนประเทศเมียนมา โดยมีแม่น้ำแม่กษัตริย์ไหลผ่านหมู่บ้าน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร โดยอยู่ห่างจากตัวอำเภอสังขละบุรีประมาณ 50 กิโลเมตร ราษฎรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ประกอบอาชีพทำไร่ปลูกข้าว ปลูกพริก และบางส่วนปลูกกาแฟ ปัจจุบันมีบ้านเรือน 75 หลัง ราษฎรชายหญิง 750 คน มีวัด 1 แห่ง ศูนย์เด็กเล็ก 1 แห่ง โรงเรียนระดับประถม 1 แห่ง คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทีไร่ป้า โรงเรียนระดับมัธยมต้น 1 แห่ง คือโรงเรียนบ้านหินตั้งสาขาบ้านทีไร่ป้า มีสุขศาลาพระราชบ้านทีไร่ป้า เป็นสถานพยาบาลสำหรับดูแลสุขภาพของราษฎร ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน